ไอ้ผู้เอกมันคือเอกนี่คือคนพี่เอกก็มาทำมาทำที่นี่ใช่ไหมไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ทำแบบเราแบบเราคือจับตว่บนี้อย่แล้เราได้เท่าไหร่พี่เอกคิดตามลูกค้าตาลูกค้าประมาณเติมไปเท่าไหร่เติมมีครดสามร้อยเติมสามร้อยแล้วเราจะได้อยู่ได้อยู่หนึ่งร้อยนึ่สองร้อยเด้อน่ส้อยแต่เทส่มอ่ะแล้วทุกครั้งใครเป็นคนจ่ายค่าห้องให้เราแคาหที่ดี ใครอ่ะพูดชื่อเลาลิมมาเ่นเมผู้บอร์ควรผู้ผนะพอพานสารบุรนะแต่ผู้เนจริงรผู้่ชื่จริงอันนี้ผมไม่รู้ชช่จริงเลยันี่ไไม่ชื่ที่ว่าในสลิอะคนนี้ใช่ผู้มมีระบงหละไม่ใชแ้นคนอลกี่เนียผู่นมันค่แต่งหน มุกให้เงินเราเป็นเดือนหรือว่าเป็นยังไงเป็นเดือนครับค่าห้องค่าไฟทุกอย่างมูกเป็นคนออกให้หมดใช่ไหมถ้าโอนมาให้เขาโอนมาให้แล้วเขาจ่ายแต่เราต้องมีสินให้เขาใช่ไหมตั้งเงินไอ้นี่ตัวอะไรเละอันนั้นที่น้ำครับที่ใส่ทำร้องครับสินคนไทยอย่างี้แต่ว่อยู่เดียวทำไมโขงได้ไหมแล้วอ่ะดูตัวนี้ที่มุกพี่คนนั้นมีเลยเจ็ดโฮสเทล ไม่มีเนาะไม่มีทรัพย์สินเสียหายเนาะนี่เยอะเลยโอ้ยการทีวียึดทีวียึดนี่นก็คือของที่เราใช้ใวการร้องอิดเนาะก็คือชจ้าส่วนครับไม่เป็นไรนะครับโอเคเนาะบาร์บูดชื่อเล่นอะไรเนาะเราชื่อเบิร์ดชื่อเบิร์ดเนาะเบิร์ดไอจุดเนี้ยเบิร์ดตัวเนี้ยเรามีหน้าที่ทำอะไร ลาลค้าอาลนะูกคลาะมีสักส่วนเป็นยิงแอดเป็นแอดกัน F เนาะยิงแอดบ้างยิงแอดบ้างเหรนยแล้วบัญชีนาะสุดที่เขาโอนมาให้เราเนะี่ยผู้ว่าจ้างเราเนะี่ยเราพอรู้ชื่อไหมไม่รู้จักชื่อเลยครบับไอบัญชีบัญชีอะรู้จักแต่ชื่อชื่อเล่นของคนที่เอนมาให้อ๋อตามตามที่เราชี้นี่เนาะคือคือรู้อยู่แล้วเนาะว่า ใครหน้าตาซื้อพักกันทางไลน์มีเบอร์โทรด้วยเนาะไม่มีเบอร์โทรก็มีไลน์อย่างเดียวครับลายอย่างเดียวตามที่เราชี้เนาะแล้วเราทำมาอยู่เนี่ยห้องเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่นานหรือยังเนี่ยครับคุณเข้าสามเดือนครับตั้งสามเดือนเฉพาะเราใช่ไหมสามเดือนครับใช่พวกผมนั่นแสดงว่าคนที่อยู่ก่อนหน้าเราลองมาต่อมื่อหรือไงสัญญาเช่านี่แหละไม่ชื่อชื่อเรามันมีอยู่ ก็อยู่ก่อนแล้วครับผมก็มาอยู่กับพี่เขาอยู่ก่อนแล้วสองคนนี้นะทั้งสองคนนี้อยู่น้ำเท่าไหร่ไงโสมเนัสแค่คนเดียวครับเห็นคนที่สองเห็นคนที่เห็นเราคือไม่เคยเห็นหน้าที่เห็นด้วยอดีตศักดิ์เนาะอดีตศักดิ์ไม่ชื่อเมื่อ เล็บอะไรนะเล็บของเราเป็นอันหนึป็ออนหนึ่งหแอวันเนาะอวันหนึ่งหดคอมนี่นะเล็อวันหนึ่งหดคอมเป็นคาสิโน ารวยกับกลุ่มรวมเล่เกมสนุกสนุกนี่ไงอันเป็นไลนที่ผมสร้างเป็นไร,รนไรแ์แอดที่เราสร้างขึ้นมาสองวนนี้คุณลูกค้กา